Almera 1.0 Turbo หน้าใหม่ในครั้งนี้เหมือนจะอยู่ในตำแหน่งและจังหวะเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่า Yaris เนี่ยเขามีปัญหา ส่วน Honda City ก็ยังไม่มา ทำให้ตอนนี้ Almera เหมือนจะเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว เครื่องก็แรงแถมยังได้ออปชั่นใหม่เข้ามาเพิ่มอีกด้วย ในเรื่องของหน้าตาไม่ต้องพูดกันเยอะ เราน่าจะได้เห็นหน้าค่าตากันมาสักพักแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปหลักๆเลยนะคะ คือกระจังหน้า V Design ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น V Motion Grille ดีไซน์ใหม่ที่จะถูกใช้ใน Nissan Serena ที่เตรียมตัวจะเข้าวางจำหน่ายในประเทศไทยเช่นเดียวกัน กระจังหน้าใหม่นี้บางคนชอบ บางคนไม่ชอบ ส่วนตัวใหม่เองนะคะ ก็มองว่าแปลกตาอยู่เหมือนกันค่ะ เรื่องของราคาเนี่ยมีการปรับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ รุ่นเริ่มต้นรุ่นท็อปราคาจะเท่ากับ Yaris Ativ เลยณตอนนี้เนี่ยใหม่ว่า Nissan ภาษีน่าจะดีกว่าแล้วแหละ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ เปิดตัวมาก็ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรเยอะแยะ ซื้อมาแล้วเนี่ยน่าจะใช้ได้อย่างสบายใจในระดับหนึ่งเลย สิ่งที่เพิ่มเติมสำหรับ Almera Minor Change นะคะ นอกจากกระจังหน้าเนี่ยมีดังต่อไปนี้ค่ะ เปลี่ยนโลโก้ Nissan รอบคันเวอร์ชันใหม่ค่ะและสิ่งที่เหมือนผู้คนใจฮือฮากันก็คือ Nissan เนี่ยยอมเปลี่ยนกุญแจรีโมทดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ หลังจากใช้แบบเก่ามาตั้งนาน มีการเปลี่ยนวัสดุตกแต่งแผงแดชบอร์ดด้านหน้า วัสดุสีน้ำเงินเข้มค่ะ เฉพาะรุ่น V และ VL เท่านั้น เปลี่ยนวัสดุหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังที่มีความนุ่มมากขึ้น เปลี่ยนกระจกมองหลังเป็นแบบไร้กรอบค่ะ เพิ่มแท่นชาร์จไร้สายนะคะ หรือว่า Wireless Charger ค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ในส่วนของเทคโนโลยีการช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยก็มีการเพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ค่ะ ระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assist ค่ะ ระบบแจ้งเตือนนะคะ เมื่อออกนอกช่องทาง ระบบตรวจสอบแรงดันลมยางนะคะ เอาละสิ ตอนนี้ Almera ก็กลายเป็นรถที่น่าใช้มากกว่าเดิมแล้วนะ ออปชั่นพอจะสูสีสู้กับ Yaris Ativ ได้แล้ว เครื่องก็แรงพอๆกับ Honda City จังหวะนี้ใครกำลังมองหารถที่ราคาคุ้มค่า ยังไงต้องเป็น Nissan Almera คันนี้ละค่ะ